คุณฝนคุณสุธันดามีปัญหาผื่นแพ้
ใช่ค่ะผื่นแพ้ผิวหนังค่ะ
แพ้อะไรฮะ
คือเวลานอนดึกหรือว่าอ่านหนังสือสอบ พักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ รู้สึกว่า ผิวมันจะเริ่มอักเสบตรงตามข้อนิ้วข้อศอกหัวเข่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือภายนอก
มันจะเริ่มอุ่นๆแดงๆร้อนๆอย่างเงี้ย
แค่นอนดึกพักผ่อนน้อย
ค่ะใช่ค่ะ
อย่างนี้จะเป็นอาการแพ้เหรอฮะอาจารย์
ก็ถือเป็นอาการแพ้ได้ค่ะ เพราะว่าพักผ่อนน้อยภูมิต้านทานจะลดลง
อืม อ๋อพักผ่อนไม่เพียงพอภูมิต้านทานก็จะลดลงเสร็จแล้วทำยังไงฮะพอเวลามันเป็น
เวลามันเป็นก็ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นก็จะ ยังไม่รู้ค่ะว่าจะต้องทำยังไงก็ทานยาที่หมอเคยให้มา <coughs> ใช่ค่ะก็คือจะเป็นยาแก้แพ้ที่หมอให้มาค่ะ
อืมอืมแล้วก็ กลับไปอ่านหนังสือต่อได้
ก็นอนเลยค่ะเพราะมันง่วง
อ๋อพอทานยาปุ๊บมันก็ง่วง
ค่ะ
หนังสือก็ไม่ได้อ่าน
ค่ะ
แล้วทำข้อสอบได้ไหมฮะ
ก็
ได้บ้างไม่ได้บ้าง
ความรู้รอบตัวค่ะ
ความรู้รอบตัว
ความรู้รอบโต๊ะ
อ๋อ อย่าปลูกฝังนะ <laughs> เสร็จแล้วมันจะทำยังไงครับพอเวลาถ้านอนน้อยพักผ่อนน้อยก็จะขึ้นมาอีกที
ใช่ค่ะก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะคะ
แล้วไม่หาสาเหตุเหรอฮะว่าเป็นเพราะอะไรบ้าง
ก็
วิธีแก้
วิธีแก้ตอนนั้นก็ไม่ทราบค่ะก็เลยไปหาหมอหมอเขาก็บอกว่าเป็นภูมิแพ้
อืมอืม
ค่ะก็ให้จ่ายยาแก้แพ้มาเรื่อยๆตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
เคยมี เคย เคยเป็นแบบรุนแรงที่สุดแค่ไหน
รุนแรงที่สุดก็จะเป็น ทุกจุดที่มันเคยขึ้นมามันก็จะเต็มเต็มเลยค่ะทุกที่เลยคือ
เป็น
กำเริบขึ้นมาเต็มตัวเลยค่ะ
เป็นผื่นขึ้นมา
เป็นผื่นตรงข้อศอก สองข้างหัวเข่า
อือฮะ
ค่ะที่มือก็มี
แต่แค่กรณีเดียวก็คือถ้าพักผ่อนไม่เพียงพอ
ค่ะส่วนใหญ่จะพักผ่อน
เพราะฉะนั้นคุณฝนจะรู้ว่าต้องนอนวันละกี่ชั่วโมง
คือ นอนวันละกี่ชั่วโมงไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าถ้ามันถึงสักประมาณตีหนึ่งมันก็จะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเริ่มขึ้นมาแล้วผื่นเริ่มขึ้นมาแล้วก็ต้อง
อ่าฮะ อ๋อ
ถ้า ต้องรีบไปนอนแล้วไม่อย่างนั้นผื่นขึ้นแน่เลย
โอ้ดีจังเลยนะฮะ มันเป็นเหมือนนาฬิกา
ใช่ค่ะเหมือนบังคับให้นอน
แทนที่จะเป็นนาฬิกาปลุกนะฮะอันนี้เป็นนาฬิกาหลับ
ค่ะเพราะว่าชอบนอนดึก
อ๋อเป็นคนต้องนอนดึกด้วยหรือผมลืมเรียนว่าคุณฝนเองเป็น
ค่ะ
รับราชการนะฮะเป็นตำรวจนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดโดนคุณฝนจับเนี่ยคุณฝนจะไม่จับตอนดึก เพราะตัวเองจะต้องไปนอน จะปฏิบัติราชการได้แค่ช่วงหัวค่ำนะฮะ ตีหนึ่งแค่นั้นเองเหรอฮะ
ก็ประมาณตีหนึ่งค่ะ ถ้ายิ่งถ้าหลายๆวันรวมกันสะสมกันก็จะร่นขยับเข้ามาเรื่อยๆอยู่
โอ้ยอย่างนี้ก็มีผลต่อหน้าที่การงาน
ค่ะก็มีค่ะแต่ว่าก็ต้องทำแต่ก็ต้องทำงาน
ก็ต้องบอกอาจารย์ กับผู้บังคับบัญชาต้องบอกไหมฮะว่าหนูทำงานดึกไม่ได้
อันนั้นก็ต้องแล้วแต่ผู้บังคับบัญชาอีกที
อ๋อถ้าเป็นก็คือต้องทำงานดึกก็ต้องฝืน
ค่ะเพราะว่าเพื่อประชาชนทุกคนค่ะ
โอ้โหตอบน่ารักมาก ตอบตามสคริปต์เป๊ะเลยฮะ ประชาชนตอนดึกก็นอนเหมือนกันนะฮะ เสร็จแล้วทำยังไงฮะไม่คิดจะหาวิธีที่จะแก้ไอ้ต้นเหตุที่แค่นอนดึกเนี่ยผมว่า มันน่าจะมีวิธีแก้
ก็ วิธีแก้นอนดึกเหรอคะ
ไม่หมายถึงว่าไอ้สาเหตุจริงๆคือการนอนคือเพื่อนคนอื่นก็นอนดึกได้อะแต่ทำไมหนูเป็นอยู่คนเดียว
ใช่ค่ะก็คือ เพราะว่าหนูเป็นภูมิแพ้แบบนี้เป็นผิวหนังคันขัดผื่นคันแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วตั้งแต่อนุบาลแล้วค่ะเป็นมาเรื่อยๆแต่ว่ามันก็จะเป็นหายๆมาเรื่อยๆค่ะ
อืม อืม อย่างกรณีอย่างนี้เนี่ยเคยเจอไหมครับอาจารย์ครับว่าพักผ่อนไม่เพียงพอแต่นี่คือแค่นอนดึกผมว่า
นอนดึกก็คือพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นแหละ
ไม่แต่อาการน่าจะเป็นหลังจากที่ไม่ได้พักไงแต่นี่ของเธอขณะยังทำงานอยู่ปกติใช่ไหมฮะ
มันก็แพ้ได้ มันเหนื่อยมาตลอดวันแล้วนะคะ
อ๋อ
ถ้านอนดึกนี่อาจจะอยู่เว้นหรืออะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าฮะหรือว่า
ก็
เธอบอกเธอเป็นแม่บ้านฮะ ทำความสะอาดสถานี <laughs> จริงๆทำงานราชการเนี่ย
เดี๋ยวเข้าใจผิดกันหมดแล้ว
อ๋อล้อเล่นล้อเล่นฮะ <laughs> คือมันเหมือนกับร่างกายอ่อนแรง ทำงานมาทั้งวัน
ค่ะเพราะมันจะล้ามาทั้งวันถ้าอยู่ต่อดึกเนี่ยคือมันจะต้องมีช่วงพักผ่อนแต่ก็จะ
ค่ะ
อืม
เห็นว่ามีหลายรายนะคะที่ทำงานกะดึกเนี่ยแล้วเป็นภูมิแพ้แบบนี้ค่ะ
โอ้อย่างนี้ถ้าเกิดในกรณีที่เกิดคุณอย่างคุณฝนต้องฝึกหนัก ทำงานหนัก ร่างกายระยะเวลามันก็จะเป็นเร็วขึ้นหรือเปล่าฮะ
ต้องถามก่อนว่ามีเวลาออกกำลังกายไหม
ออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วค่ะใช่ค่ะเพราะว่า
เป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมฮะอันนี้ก็แสดงว่าภูมิคุ้มกันหรือภูมิแพ้ของเขานี่ไวมากๆเลยนะคะเพราะว่าจะไวต่อ การอดนอน
อืมอืม
อาจจะไวต่ออากาศที่เปลี่ยนแปลงตอนกลางคืนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมซึ่งเคยเป็นแบบรุนแรงโดยสุภาพสตรีมันก็จะไม่ค่อยสวยนะฮะขึ้นตามผิวหนังอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะเวลาอยู่ที่โรงเรียนหรือว่าไปเรียนอะไรอย่างงี้เพื่อนก็จะถามว่าเอ๊ะเป็นอะไรอ่ะทำไมยังไม่หายสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีเพื่อนรังเกียจ
ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่
<laughs> คืออธิบายได้
อธิบายได้ค่ะก็เลย
อธิบายได้นะแต่ ไม่คิดเหรอฮะว่าจะหาอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้หายจากอาการนี้
ก็ ตอนนั้น แม่เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะแม่ก็มารู้จักกับ BIM
อืม
แล้วแม่ใช้ BIM มาเรื่อยๆแล้วแม่ก็ หายแล้ว
คุณแม่เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
ค่ะ
อ๋อแล้วมาทานบิม
ค่ะใช่
แล้วตอนนี้ดีขึ้น
ตอนนี้ดีขึ้นค่ะหมอเขาบอกว่าอยู่ในระยะสงบแล้วค่ะ
อยู่ในระยะสงบ
ค่ะ
ก็เลยบอกว่ามาให้ลองดูเหรอ
ใช่แม่ก็เลยเอามาให้ลองดู
อืม
ก็ดีค่ะ
ลองยังไงฮะตอนแรกเริ่มต้น
ลอง ครั้งแรกก็จะเป็นตอนแรกไม่รู้ค่ะก็เลยเป็น BIM สีเหลืองมาก่อน เสร็จแล้วมันก็ ดีขึ้นแต่ว่าก็ไม่ได้ดีขึ้นมาก แล้วแม่ก็เปลี่ยน
อืม
ให้เป็น BIM สีชมพู
อือหือ
ค่ะมันก็ดีขึ้นกว่าเดิม
ถูกต้องไหมครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องแล้วครับ
ต้องเป็นสีชมพู
ครับกรณีของ หนูฝนเนี่ยไม่ใช่เกิดขึ้นจากการเป็นภูมิแพ้ไอ้แบบ
ฝน ครับ
TH2 เยอะไป นะลักษณะของการมี TH1 และ TH17 มากไปมากกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นการที่จะไปลด TH2 มันไม่ตรงเป้าหมายต้องลด TH1 แล้วก็ TH17 ด้วยเพราะนั้นมันเป็นที่ผิวหนังนะครับ
อืม อืม ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เรามี การใช้แคปซูลสีชมพูนะมันก็จะลด TNF alpha นะลด TNF alpha ลด interleukin
อืม
6 ลด interleukin 17 นะครับ
ครับ
มันก็จะลดอาการ ผื่นคันตามผิวหนัง
อ่าฮะ
ได้เร็วกว่าครับ
อ่าฮะก็คืออย่างกรณีนี้อาจจะเป็นตัวอย่างให้กับหลายๆคนได้ว่าการพักผ่อนไม่เพียงพออาจจะทำให้ระดับของเซลล์เม็ดเลือดขาวมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ผมคิดว่าคงเป็นอย่างนั้นนะคงเป็นอย่างนั้นก็คือว่ามันเหนื่อยอ่ะมันต้องพักอ่ะนะครับ
อืม เซลล์ในร่างกายเราก็ต้องพักผ่อนเหมือนกัน
ใช่ครับครับ
อ่าฮะเสร็จแล้วพอลองทาน BIM สักเมื่อไหร่ถึงรู้ว่ามันเกิด ผลดีต่อร่างกาย
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครั้งแรกเลยค่ะประมาณอาทิตย์หนึ่งมันก็
อ่าฮะ
เอ๊ะแม่ก็บอกว่าเฮ้ยมันก็หายไปนะ คือช่วงนั้นปิดเทอมกลับบ้านค่ะ
อืม
แม่ก็เอาให้ทานแล้วก็
คือผื่นมันหายไป
ดูดู ใช่ค่ะมันก็ดีขึ้นหายไปแผลก็แห้ง
ลองนอนดึกดูไหม
ลองค่ะ
อ่า
ก็เป็นเหมือนเดิมค่ะ ก็เลยทานอีก
ก็เลยต้องทานต่อเนื่องอีก
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ท่าน
แล้วทานมาเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ก็ประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะ
ประมาณปีหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ครับตอนนี้เป็นร้อยตำรวจแล้ว
ค่ะ
ไม่ต้องเรียนหนังสือแล้ว
ไม่ต้องเรียนแล้วแต่ต้องทำงานแล้วไงคะ
ก็ยังเป็นอยู่
ถ้าเผื่อเรารู้ว่าเราต้องเข้าเวรเราก็พักผ่อนมาก่อน
อ๋
อ๋อ
เก็บแรงมาก่อน
ออ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็แสดงว่าการพักผ่อนจึงยังเป็นเรื่องที่เป็นอุปสรรคอยู่บ้าง
ใช่ค่ะเป็น ค่ะ
ถูกไหมฮะปกติแล้วถ้านอนพักผ่อนเนี่ยคือวันละกี่ชั่วโมงถึงรู้สึกว่าจะต้องเพียงพอ
ไม่เคยนับนะคะแต่ว่า คือเหมือนกับถ้าเมื่อวานเราก็นอนดึก เมื่อวันซืนก็นอนดึกมาแล้ววันนี้ยังต้องมาต้องนอนดึกอีก
ไม่นอนดึกแล้วตื่นเช้า นอนดึกแล้วตื่นเช้าหรือเปล่า
นอนดึกตื่นเช้ามันไม่ค่อยค่ะแต่ถ้าวันไหนเพลียมากๆล้ามากๆแล้ว
อืม จะขึ้น
ก็จะรู้ตัวแล้วค่ะว่ามันจะต้องเป็นแน่ๆค่ะ
แต่ทานมาปีหนึ่งแล้ว ช่วยให้ดีขึ้นไหมฮะ
ช่วยให้ดีขึ้นมากค่ะแผลที่เป็นก็หายแล้วก็เพื่อนก็บอกเอ๊ะหายไปแล้วนี่นา
อ๋
วันก่อนยังทักอยู่เลย
อ อืมอืมอืมผลของ
ค่ะ
BIM ก็คือเข้าไปช่วยในเรื่องของอาการผื่นที่ขึ้น
ช่วยไปลดการหลั่งสารที่มันทำให้คันที่ผิวหนัง
อ่าฮะ
นะก็คือลด TNF alpha ลด interleukin 6 แล้วก็ 17 ครับ
อืมทีมงานบอกอยากเห็น
นั่นเอง เห็นความสวย
โอ้โหจะไหม
ข้อศอกคือเคยเป็นทั้งสองข้างค่ะแต่ว่า
ก็ไม่มี
ยังมีรอยแผลอยู่บ้างแต่ว่า
อ๋อก็เป็น
ค่ะเนี่ยค่ะมันจะเป็นรอยแผลอยู่บ้าง
รอยแผล อืม
แต่มันก็แห้งไปแล้ว
อันนี้ไม่ใช่รอยแผลจากการฝึกใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
ครับก็เดี๋ยวสักวันเดี๋ยวต่อไปมันก็จะหายดีขึ้นเรื่อยๆถูกไหมฮะอาจารย์ครับอืม
จริงๆอยากให้ฝนลองใช้น้ำมังคุดดู ทานน้ำมังคุด
ค่ะ
ครับ
นะ
ค่ะ
อืมควบคู่ไปด้วย
อาจจะค่อยๆ
อย่างนี้ถ้าเกิดจะทานน้ำมังคุดด้วยกับ BIM สีชมพูด้วยต้องทานยังไงครับอาจารย์
คือจริงๆถ้าน้ำมังคุดอย่างเดียวก็อาจจะได้
อืมอืม
อย่างเดียวก็อาจจะพอ
ถ้างั้นก็ลองปรับสูตรกันดูนะครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ